เมนูถัดมานะคะก็คือกะปิผัดสะตอกุ้งค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทานเปล่าๆดูก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง ขออนุญาตทานน้ำมัน
อาจารย์จรัญเบื่อจะไม่อยู่พังงาที่เรา
ออกเผ็ดนิดนึงนะคะ แล้วก็มีกลิ่นสะตอ ชัดเจนค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย กลมกล่อมค่ะ รสไม่ได้แบบจัดมาก รสกลมกล่อม เดี๋ยวลองทานกับข้าวดูนะคะ เดี๋ยวลองทานเม็ดสะตอด้วย ไม่เขาเรียกว่าเม็ดสะตอใช่ไหม กุ้งด้วยนะคะ กุ้งด้วย ทานกับข้าวค่ะ พอดี